แล้วเรียงเป็นแถวเข้าทุ่งนาล้างแอร์
มันได้กี่ตัวนะสองตัวเนี่ย
เอามาแล้วอุ้ยหัวละ
มาเอาพวกเขากี่ตัวตัวเดียว
เออมาแล้วตัวเดียว มาเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาน้องๆนะครับ ไปล้างแอร์นะครับผม ก็คือ อ่า บ้านนี้ก็เป็นบ้านลูกเพจผมด้วยครับ ไม่รู้จะแกล้งผมไม่รู้จะแกล้งผมหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าทางเข้าบ้านลูกค้าผมเป็นแบบไหนครับ
คนละคือคนละอย่างคนละอย่าง
ไป
ทีมมาตัว
ผมสู้อยู่แล้วพี่
ผมสู้นะ
ใจผม
นี่ครีมอยู่ในนี้มี ไขควงพี่มี
พี่พี่รู้ใครรู้ทางก็นำเลยครับ
อ่ะ แล้วก็รถ นี่ครับผม ผมต้องเดินผ่านจุดนี้ไปนะครับผม ผมต้องผ่านอ่ะสมรภูมิตรงนี้ไปก่อนนะครับ ยินดีต้อนรับครับ
โอ้โหดิ welcome มาเลย
อ่า
ติดแอร์ห้องน้ำเนี่ย
ติดแอร์ห้องน้ำถูกต้อง ก็คือไปบ้านลูกเพจที่ด้วยไง ลูกเพจทีมงานบรรลัยการช่างอ่ะกูว่าไม่เอาคืนกูอ่ะ <laughs> เห็นทางแล้ว เห็นทางแล้ว
ไกลออกวะ
นี่นะ
เอาแล้วเอายังไงเนี่ย
ไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสามคนนี้ยังไม่เคยเข้าใช่ปะ
ยังไม่เคยพี่
ยังนะยังนะ ไปกีตาร์ลุยครับ เนี่ยเนี่ยนู่นน่ะหลังนู้นน่ะ
หลังไหนนะ
หลังเขียวนู่นน่ะ
อยู่หลังในสุดอะ
ใช่
เออ
ฮะ เขาไปทำงานแล้ว เขาเลยเราเลยเข้าไม่ได้
ลุยป่าลุยดง เมื่อย
<laughs> โอ้โหสุดยอด ไปเราลุยครับ เอาละเอาละได้ยินเสียงแล้ว
เบลคัมเลย
เฮ้ยแต่จริงๆแล้วอะตรงเนี้ยหมาเยอะเว้ย
ใช่
มันให้กูเดินอ้อมทางนู้น
เอาจริงไหม
จริง
ผมก็เอาพี่
จริงเนี่ยปกติเราเดินข้ามตรงนี้ เราไม่เคยไปทางนู้นทางนู้นหมากัด
มันก็เลยติดหลัง
<laughs> ทุกคนครับ <laughs> นี่มาล้างแอร์หรือว่าทำอะไรวะเนี่ย โดนลูกเพจเอาคืนวะ โดนเอาคืนมาไปแกล้งเขาเยอะ
คนลำบาก ต้อนรับที่บ้านเลยว่ะเฮ้ย
นี่ไงโอ้โห มาแล้วมีคนมาต้อนรับแล้ว มีคนมาต้อนรับแล้ว ก็คือไม่ได้เหนื่อยกับการทำแอร์นะ เหนื่อยกับการเดิน
ที่รถจนใช่ปะ
นี่แหละ
เข้าไหนได้ครับ
นี่นี่เข้าอย่างนี้เข้าอย่างนี้ นี่ นี่ไงมาแล้ว โอ้ย
เกี่ยว
เป็นไร
เกี่ยวนี่
โอ้โหชิบหายแล้วเป็นไรวะน่ะไอ้ก้านนั้นน่ะ
โอ้โห ดูเป็นห่วงผม ผมมา
เฮ้ยเต๋า
ตัดไฟทั้งหมดเลย
โอ้ย อ่ะเรียบร้อยครับถึงบ้านลูกค้าอย่างปลอดภัยครับ ก็จะเข้ามาไกลขนาดไหนนะครับผมทีมงานผมก็ทำงานสุดความสามารถครับผมนี่ครับ อ่า นี่ก็โชว์ผลงานนะครับผมอุ้ยชิบหายแล้วอะไรวะ ไอ โห
ตกใจหมด
ตกใจไปได้กูก็ตกใจ นี่ครับทุกคน อ่า เป็นไงครับ รับรองว่าคืนนี้เนี่ยช่ำๆแน่นอนครับผม โดยทีมงานมืออาชีพครับผม